ตอนนี้ไม่ต้องบอกแล้วว่าในชื่อของผมไม่เพิ่มแล้วเกมพูดไปงั้นแหละ เกมไม่ได้ไหม นี่ที่แบงค์โอ้ยเด็กขายได้เหรียญอะไรเลย ก็บอกมา
We had split up for more than fifteen minutes. We just go, we just go home now.
All right, fair. That's fair.
Feeling adventurous?
Not particularly, but if you got it, then we can go.
I don't know what's down there.
Right, but I think it's just gonna lead us to another
One of these. <laughs> One of these.
Yeah, basically the exact same thing.
So
Really?
บอกเลยเลยนะท่านผู้ชมมอมเข้าไปไม่ถึงเยาวราชเพราะว่าคนเยอะมากครับผมนะมอมก็จะได้ เดินทางกลับดีกว่าเนาะจะเก็บภาพบรรยากาศด้านอ่าน้ำนอกรอบนอกดีกว่าครับนี่ก็ ไปไม่ถึงก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะคนเยอะมากครับผมหนาแน่นมาก
Oh, well, yeah, they secured it. Okay.
มาถึงสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับผมนะคนเยอะมากครับผม ไปลงไปข้างล่างก่อนเดินทางกลับดีกว่าครับ เออพรุ่งนี้น่าจะได้มาอัปเดตใหม่นะครับผมนะ แต่วันนี้เข้าไม่ได้เลยท่านผู้ชมนะคนหนาแน่นมากๆครับขนาด อ่าเป็นสถานีรถไฟฟ้าก็ยังเยอะนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็มาถึงอ่าที่ซื้อตั๋วนะ ดูทุกคนคนเยอะมากครับในสถานีนะขณะนี้ยังไม่ดึกนะบอกเลยเลยว่าถ้าดึกนะตอนกลับช่วงอ่าประมาณสามทุ่มไปคนน่าจะเยอะกว่านี้ครับผม